ไหนครับ
สนามกอล์ฟปัญญา
ตีกับแม่แม่มาตี วันนี้แม่จะมาตีกันที่สนามปัญญากอล์ฟคลับรามอินทรากันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาวอร์มเครื่องกันสักหน่อย ไม่ได้ตีมานานแล้ว ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก คอร์สที่เราจะเล่นวันนี้คือคอร์ส AB ลากูนและปาล์มนะคะ จะตีโดนลูกไหมนะ มาลองดูกัน ไปจ้า หลุมแรก ไปไหน ไปตามหาลูกกอล์ฟกันก่อน โอ้ย ใช้รถกับไม่ใช้รถนี่ไม่ต่างอะไรกันเลยเนี่ย เดินขึ้นเขาลงเขาในสนามกอล์ฟกัน เมื่อวานฝนตกทางสนามกอล์ฟเลยให้เอารถเข้าไม่ได้
มันเป็นไร
เจอลูกเราแล้ว มาตอก
เป็นไงคุณแม่หลุมหนึ่ง
Double เลย
โอเคฟ้าดูฟ้าฝน
ใครจะฝากดูอะไรเนี่ย ขอแม่ดูลูกก่อน
ดูดีหมุนดีไป
สวิงดีดี
ใช้ได้
หายใจเข้า หายใจออก ลงไปแล้ว
เยี่ยมมากแม่ พา โอเค
พาไปแล้ว พาเลยไปแล้วพาเลยไปแล้ว
<laughs>
มาต่อกันต่อไป เส้นทางอีกยาวไกล ขออย่าตกน้ำก็เพียงพอ
อู้สวยมาก
โอ้ยรอดแล้ว ไม่ตกน้ำไม่เสียลูก มาดูป๊าป๊าบ้าง
มาลุ้นเบอร์ดี้แรกของวันกันนะครับ จะมารอตรงนี้เลยครับ ดูซิ จะมาถึงไหม
มันถึงแม่ไงคะ
โอ้โห ทำอะไรจ๊ะ
อืม
รอ
ระหว่างรอ
ติดนะ
ใช่กวนเสร็จ
โอ้
เขาบอกว่าอร่อยมาก
ไหน
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว
อืม ของดีที่ปัญญา
เติมพลังเสร็จแล้วก็ไปลุยกันต่อจ้า ลุ้นสิว่าป๊าป๊าจะเอาลงไหม
โอเค